สวัสดีครับ ผม mr.blue นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวหนังเรื่อง The Outpost ฝ่ายุทธภูมิล้อมตายนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับกำกับโดยร็อบ ลูนี่นะครับเขาเคยกำกับเรื่อง The Last Castle มาแล้วนะครับใครเคยดูเรื่อง The Last Castle สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ หนังเรื่องนี้นำแสดงโดยโรเบิร์ต เรดฟอร์ดนะครับ จากนิยายขายดีนะครับที่เล่าเหตุการณ์จริงสู่ภาพยนตร์สงครามที่ผมต้องยกนิ้วเลยว่าสะดุ้งหลายรอบมากเลยครับที่ดูไปนะ ก่อนรีวิวเนี่ยผมตกใจมากนะครับกับผู้กำกับเรื่องนี้นะ เพราะว่าผลงานก่อนอย่าง The Last Castle เนี่ยผมค่อนข้างชอบมากเลยนะครับ ถือว่าถูกทางเลยนะครับที่ เลือกผู้กำกับคนนี้มากำกับนะครับโดยรวมเรื่องนี้ถ้าคุณเป็นคอหนังสงคราม คอหนังแอคชั่นเดือดเนี่ยแนะนำเลยนะครับ เพราะว่าฉากสงคราม ยาวนานจุใจมากเลยนะครับ ช่วงแรกเนี่ยมีการปูเรื่องครับ ซึ่งก็เหนื่อยนิดหน่อยนะ แต่ที่เป็นข้อเสียหลักๆ เลยก็คือตัวละครเยอะเกินครับ ผมไม่รู้จะไปโฟกัสใครดีทำให้ดูไปเนี่ยอาจจะมึนไปกับตัวละครบ้างนะครับ แต่การดำเนินเรื่องค่อนข้างดีนะ เขาสามารถอธิบายเนื้อเรื่องไม่ให้ยืดจนนานเกินไปได้ ถึงแม้จะมีฉากน่าเบื่อก็ตามนะพอมันเป็นฉากสงครามเนี่ยทั้งลุ้นทั้งกดดันและคาดไม่ถึงมากครับ คือจะบอกเลียวก็ได้นะ ชวนลุ้นให้ตลอดศัตรูล้อมแบบว่าไม่น่ารอดอ่ะ ทหารมี 54 นาย กลุ่มตาลิบัน 400 อย่างเงี้ย คือแบบชวนให้ลุ้นมาก ซึ่งฉากสงครามเนี่ยทำค่อนข้างดีมากเลยครับ ระเบิดยิงสาดกระสุนไม่ยั้งเลย หนังทุนสร้าง 18 ล้านนะครับ แต่ทำได้มีคุณภาพมากเลยนะครับ ไม่อยากจะมองว่าหนังเรื่องนี้ไม่เกรด B นะ ที่จริงมันเป็นเกรด A ด้วยซ้ำนะ แค่นักแสดงเนี่ยอาจจะไม่ได้ดังหรือไม่ได้เด่นมากเท่านั้นเองนะครับ แต่แสดงดีมากนะ และหนังเรื่องนี้มีดราม่าผสมด้วยนะครับ ซึ่งทำให้เรื่องนี้ดูเรียลและดูเข้มข้นขึ้นไปอีกครับ และข้อเสียอีกข้อหนึ่งเลยก็คือฉากตอนกลางคืนครับ คือเข้าใจนะครับว่าหนัง แบบว่าหนังสงครามเนี่ยมันจะมีฉากมืดๆให้มันดูเรียวมันดูสมจริง แต่สำหรับผมที่แบบไม่ได้ดูหนังสงครามเยอะเนี่ยอาจจะทำให้ผมรู้สึกปวดตานิดๆนะมืดมากคือมองไม่ออกว่าเป็นใครเป็นใครนะ แต่ก็เข้าใจนะครับแต่ก็เสียดายตรงนี้นิดหน่อยนะ ในส่วนของพากย์ไทยนะครับพากย์ดีนะครับพากย์ไทยถือว่าแคสมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลย เสียดายนะเกียงนะครับที่มาพากย์นิดเดียวนะ สรุปนะครับเป็นหนังสงครามที่บันเทิงครับ ตลกนิดๆดราม่ากดดันสงครามสุดลุ้น จบได้ดราม่าครบรสจริงๆนะครับ และใครที่คาดหวังกับโอเนโลบูมนะครับว่าต้องเด่นอย่าคิดเลยนะครับว่าเรื่องนี้เขาจะต้องเด่นนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวหนังเรื่อง The Outpost ฝ่ายุทธภูมิล้อมตายนะครับ หนังเรื่องนี้ผมให้ 9 เต็ม 10 ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่ผมแนะนำนะ ถ้ายังมีรอบอยู่ก็หาดูกันได้นะครับ ผมคิดว่ารอบค่อนข้างเยอะนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพจ Mr. Blue Review และช่องนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ กลับมาได้ไหม ได้โปรดให้เธอกลับมา กลับมาบอกผมว่าผมไม่ดีตรงไหน ผมยอมเปลี่ยนแปลง ผมยอมทุกอย่าง เพราะว่า ไม่อยากให้เธอไป